สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ เรื่องข้าวนะครับที่มีโภชนาการสูง มีวิตามินสูงนะครับ คือข้าวลืมผัวนะครับ ประเทศไทยของเรามีข้าวมากมายนะครับ ที่เราเห็นอยู่นี้คือข้าวชนิดต่างๆนะครับ เรานำเสนอให้ท่านเห็นนะครับ แต่วันนี้เราจะมานำเสนอข้าวลืมผัวนะครับ เป็นข้าวไร่ที่มีประวัติความเป็นมา เป็นของชนเผ่าม้งจังหวัดตากนะครับ เป็นของชนเผ่าม้งจังหวัดตาก ความโดดเด่นของเขาเมล็ดเปลือกดำอมม่วงนะครับ หรือดำ รูป ร่างของเขานะครับ เมล็ดก็ออกป้อมหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่เรียวยาว การปลูกก็ปลูกที่ดอน ปลูกที่ดอนนะครับ ที่น้ำไม่ขัง แล้วก็เป็น พืชไร่ เป็นที่ดอน เป็นพืชไร่ เป็นข้าวไวแสง เป็นข้าวนาปี ทนแล้งด้วยนะครับ ทนแล้งนะครับ สูงประมาณ 151 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักข้าวเปลือก ถึง 10.4 กิโลกรัมต่อถังนะครับ คุณค่าทางโภชนาการท่านผู้ชมครับ คุณค่าทางโภชนาการมีสารต่อต้านนะครับ สารต้านอนุมูลอิสระสูงถึง 833.77 มิลลิกรัมต่อ 100 กรัม คิดดูสิครับ มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวนะครับ มีวิตามินเช่นวิตามิน B1 วิตามิน B2 เนี่ยมีธาตุอาหารนะครับอื่นๆอีกมากมาย เช่นธาตุเหล็ก แคลเซียมนะครับแคลเซียมนะครับแมงกานีสนะครับ นี่แหละครับคือคุณสมบัติเด่นของเขานะครับ คือข้าวลืมผัวนะครับ คนทั่วไปนะครับเขานิยมนะครับเอาไปทำเป็นของหวานนะครับ ทำเป็นของหวานเป็นข้าวหลามเป็นข้าวหมวนอะไรต่างๆนะครับ ที่เมล็ดข้าวนะครับ เขานิยมนะครับ มีราคาสูงมากนะครับภาคอีสานนะครับบ้านนอกทั่วไปกิโลกรัมละ50 บาทนะครับถ้าอยู่ในห้างร้านจะขนาดไหนนะครับควรปลูกควรรับประทานนะครับ ควรนำมารับประทานนะครับ ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับคิดว่าคลิปของเรามีประโยชน์นะครับมีความรู้ก็ติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนได้ทุกครั้งนะครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ